ครับศิวราชบริหิระครับ
ตัว วันนี้เราเจอกับเพชรบุญส่งนะ
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
แหมวันนี้มันยาวนะ
ครับ
เคยเจอยาวๆแบบนี้ไหม
มีแต่มังกรหยกครับ
อ๋อ
แต่มังกรหยก
เออแต่วันนี้มันเจอเพชรบุญส่งนี่ยาวนะ
ครับยาว
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบแปดครับ
หลายเซนอยู่นะแล้วเจอมวยยาวๆนี่เขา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 มวยเข่าทำไง
ครับ ก็ เรื่อยครับ
ค่อยๆ เรื่อยๆเขาเรื่อยๆเราเรื่อย
เรื่อยๆครับแก้บนเวทีครับ
ๆค่อยๆแก้เอา
ครับ
เป็นยกๆก่อนนะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ก็ห้าสิบสาม จังหวัดเลยครับ
ซ้อมที่ค่ายอะไร
สอบจากยิมครับ
ครูปาครูซ้อมเยอะไหม
ก็นิดหนึ่งครับ
หลายคนพอพอพอนะ
ครับ
เวทนี่เป็นไงบ้าง
บีบนิดหนึ่งครับ
เบียดที่หนึ่งโอ้ว่าล่าสุดเราชกเขาเท่าไหร่
ร้อยสิบสาม
วันนี้
ร้อยสิบเอ็ดครับ
โอ้โหหล่นลงมาพอสมควรที่คุมกี่โลเนี่ย
สามโลกว่า
ก็ไม่เยอะสามโลนิดหน่อยเองอ่ะเราเป็นคนลูกอาสามสามไฟล่าสุดชนะกี่ไฟ
ชนะ หนึ่งครับ
ครั้งเดียว
ครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชียร์หน่อย
ฝากชาวจังหวัดเลยช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับ ชื่อเพชรบุญส่งครับดาบรันสารคาม
เพชรบุญส่งวันนี้เจอกับศิวราชนะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
ร้อยสิบเอ็ดล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
เราซ้อมอยู่กับผู้กองใช่ไหม
ครับ
ที่มหาสารคาม
ครับผม
กี่วันรอบนี้
สองสองอาทิตย์ครับ
สองที่เราเป็นไงมวยเข่ามวยหมัดมวยฝีมือ
ได้หมดครับ
ได้หมดมาไงเราไปอย่างนั้น
ครับ ครับ
แต่เคยชกกับคู่ต่อสู้ไหม
ไม่ครับ
เห็นเมื่อกี้เดินสวนกันยังใครสูงกว่าเราหน้ายาวๆกว่าไหม
น่าจะยาวกว่า
เราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบสี่ครับ
ชกมาตอนนี้เท่าไหร่ได้มวย เจ็ดแปดเก้าสิบได้ไหม
ห้าสิบไฟ
ห้าสิบหกสิบครั้งนี่น่าจะมีนะเป็นไงสามไฟล่าสุดของเราชนะกี่ไฟ
ชนะ ชนะสองแพ้สองหนึ่ง
ชนะสองแพ้หนึ่งใช่ไหม
ครับ
ล่าสุดได้ชนะด้วยแพ้
ชนะน็อกครับ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่ราชดำเนิน
อ๋อราชดำเนินวันนั้นก็ร้อยสิบนะ
ครับ
วันนี้มาร้อยสิบเอ็ดอย่างนี้ต้องคุมไหมคุมกี่โลได้สัก
ก็สองโลครับ
สาม สองโลนิดหน่อยนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
อ่ะเราไปขับเชียร์หน่อยคู่แรก
ก็ฝาก เชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย
เดี๋ยวนี้นะเออเอาเดี๋ยวเราหลายๆครั้งอย่างนี้ก็